อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานของอุปกรณ์ที่ส่งไปให้นะคะ คู่กับตัวของถังนะคะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะคะ ในส่วนนี้ที่ถืออยู่นี่นะคะ มันจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นตัววัด pressure ภายในถังนะคะ อยู่คู่กับ in นะคะ และในส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็น tap นะคะ tap ตัวนี้ก็คือไว้สำหรับตัวของจ่ายเครื่องดื่มนะคะ สำคัญเลยนะคะ ต้องดูให้ดีเลยนะคะว่า ฝั่งไหนเป็นวาล์วที่สำหรับกด tap ออก หรือว่าอันไหนเป็นสำหรับวัด pressure นะคะ โดยวิธีสังเกตก็คือว่า ถ้าคำว่า out O U T เนี่ยค่ะ out ไว้สำหรับใส่ tap เท่านั้นนะคะ tap ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องอยู่กับ out เท่านั้นนะคะ ห้ามไปอยู่ฝั่งอื่นเด็ดขาดนะคะ ต้องอยู่กับตรงนี้เท่านั้นนะคะ มิฉะนั้นแล้วมันจะเสียนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ตรงข้ามกับ out ก็จะเป็น in ค่ะ in ฝั่งนี้นะคะ จะใช้คู่กับตัวนี้นะคะ ที่เอมม่าได้บอกไปนะคะ เป็นสำหรับวัด pressure นะคะ ความดันในถังค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะฝั่งนี้เป็น in อยู่กับ pressure out อยู่กับ tap นะคะ
Alright, gentlemen, I want you to repeat after me. Just
ตัวเป็น tap นะคะ ที่ไว้เวลาเปิดปิดได้นะคะ อันนี้ที่สนามมันดูเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันต้องประกอบกับตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้นะคะ ให้หมุนให้เรียบร้อยก่อนใช้งานด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถกดใช้งานได้ง่าย นี่นะคะ ใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นตัวของ tap นะคะ ที่ประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะต่อกับตรงถังแบบนี้ ดึงอย่างนี้นะคะ ดึงอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ ประกบลงตรงนี้ หมุนออกไว้นะคะ หมุนออก ปึ๊บ พอมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็กดลงนะคะ กด ปุ๊บ ให้มันดังกรึบอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันแน่นแล้ว แน่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ส่วนวิธีการกดตัวของ tap นะคะ ขอแนะนำไปว่าให้ค่อยๆกดตัวของ tap นะคะ กดแรงเกินไปมันจะพุ่งนะคะ ค่อยๆกด tap ลงอย่างนี้นะคะ ปึ๊บให้มันค่อยๆไหลอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้ตัวของฟองไม่เยอะมากจนเกินไป แล้วก็ยังทำให้มันไม่พุ่งจนหกด้วยค่ะ กดนี้เลย พอใช้งานเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีหยดติ้ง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 แบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีตัวของผ้ารองหรือใช้อะไรสักอย่างรองเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เวลาเราถอดตัวของ Tap ตัวนี้ออกนะคะ ก็เพียงแค่ว่ากดตรงนี้เขาเรียกว่าดึงยกตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็คือดึงขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้ ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ปุ๊บ ถอดได้เรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วก็ถ้าจะขนส่งกลับมานะคะ ให้ดึงให้หมุนตัวนี้ออก ดึงตรงนี้ออกนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาประกอบก็เหมือนเดิมค่ะ หมุนอย่างนี้เลย ปุ๊บ หรือหมุนออก ปุ๊บ จากนั้นตัวนี้นะคะ ก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เก็บใส่ตัวของโฟมที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ
One, two, one, two, one, two, three.
ก็ตอนที่ได้รับนะคะ จะเป็น2ส่วนประกอบนี้นะคะ ก็คือส่วนตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีขาวดำตรงนี้นะคะ เทาๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตัววัดนะคะ จะแยกกันแบบนี้นะคะ โดยวิธีการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นต้องเอามาประกอบกันให้เรียบร้อยก่อน โดยเอาตัวนี้นะคะ นี้นะคะ ให้หมุนตรงกลางนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ หมุนให้มันแน่นนะคะ หมุนนี้นะคะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ให้แน่นเลย แน่นเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองฝั่งตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ที่สามารถพร้อมใช้งานได้ การใช้ตัวนี้นะคะ ไม่ยากเลย แต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ ก็คือว่าพอเราหมุนวาล์วสุดตรงนี้ขึ้น ปุ๊บ สุดแล้วคือหมุนไปไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้คือหมุนไม่ได้แล้ว มันอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะหมุนไหมนิดนึง คลายออกมานิดนึง ปึ๊บ ถือว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ สังเกตตัวนี้นะคะ มันจะอยู่แบบประมาณแถวๆเนี้ย เอาอีกรอบนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้คือการไล่แก๊สออก จากนั้นแล้วก็หมุนออกมานิดนึง ฟึบ มันจะรู้สึกคลายนิดนึงนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะ ส่วนวิธีการใช้งานไม่ยากเหมือนกันเลย ก็คือว่าปึ๊บอย่างเงี้ย นี่ จากนั้นก็จะประกอบใส่ถังนะคะ จะเอามาให้ดูนะคะ ใช้งานนะคะ ก็เหมือนกับฝั่งที่เป็นตัวของ Tap เลยค่ะ หรือตัวที่เป็นโยกกดนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นฝั่ง in นะคะ in เท่านั้นนะคะ ใช้กับฝั่ง in เท่านั้น จากนั้นก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ลงตรงนี้เลย กดแล้วก็กดลงนะคะ ให้มันกรึบ อันนี้ก็พร้อมวัด pressure ภายในถังแล้วค่ะ โดยถังข้างบนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะหมุนลงมาให้ดูนะคะ มันสามารถหมุนได้นะคะ นี่นะเราก็จะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าในถังนี้นะคะ มี pressure อยู่ที่ประมาณ 26 นะเราก็จะรู้ว่าตัวของถังนี้มีอยู่ที่ 16 ก็ยังสามารถมีแรงดันอยู่ในถังสามารถกดได้อยู่นะคะ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็คือว่าพอของไปถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอแนะนำเลยว่าให้นำตัว pressure นี้นะคะ มาประกอบให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอามาลองวัด pressure ในทันทีค่ะ เมื่อได้รับของแล้วนะคะว่าความดันในถังมีอยู่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าหากว่าความดันในถังมันอยู่ที่แบบสีแดงแล้วนะอยู่ที่แบบจะเกิน 60 แล้วหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ให้รีบปล่อยแก๊สออกมาเลยค่ะ ซึ่งวิธีการปล่อยแก๊สนะคะก็คือการหมุนไปข้างหน้านะคะ ซึ่งวิธีการปล่อยนะคะไม่ยากเลยนะคะ ก็คือว่าเป็นการปล่อยของตัวของ pressure ที่มีอยู่ในถังนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวของความดันในถังมันมีเยอะมากจนเกินไปนะคะ พอได้รับของแล้วให้เช็คเรียบร้อย จากนั้นแล้วถ้าเกิดความดันมันอยู่ที่สีแดงแล้ว ให้ปล่อยออกอยู่ที่ประมาณ40 ค่ะกำลังปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็ได้นะคะ มันจะมีเสียงฟีดนะคะ ตอนนี้มันเริ่มลดลงแล้วเราจะให้ดูนะคะว่ามันลดลงยังไง เดี๋ยวนะแสงหายนี่ หมุนไปข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะมันจะฟีดแล้วก็หมุนกลับมานะคะ มันก็จะปิดวาล์วนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ วิธีการเก็บตัวของอุปกรณ์นี้ก็ง่ายเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเหมือนขั้นตอนแรกเลย ก็คือว่า ตรงนี้นะคะ ให้ดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ ปึ๊บ มันก็หลุดออกมาอย่างนี้เลย เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องมันยังมีตัวของความดัน pressure นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้หมุนไปข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ ฟึบ เห็นไหมคะ ออกแล้วแล้วก็ปิดให้สุดนี้เลยก็ได้ แล้ววิธีการใช้งานก็กึบหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ให้อยู่ตรงนี้บริเวณนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถอดตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บใส่ตัวของโฟมที่เราให้ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะต้องหมุนออกเก็บให้เรียบร้อย แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่แยกอยู่จากกันนี้จะอยู่ด้วยกันนะคะ ตอนเก็บส่งกลับคืนมากลับคืนมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะรบกวนเก็บนี้ให้ด้วยนะคะ